สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย วันนี้เรามานำเสนอขายรถขุดขนาด หก ตันนะครับ คันนี้ก็คือยี่ห้อ DOOSAN DH หกสิบ เจ็ด นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ มีมาทำการตลาดในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรถขุด DOOSAN ลูกค้าอาจจะ รู้จักกันในประเทศไทยเพราะว่าเขามีศูนย์ในประเทศไทยด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับรถขุดรุ่นนี้ เรามาดูรีวิวสภาพโดยรวมรอบคันเลยนะครับผมคันนี้ก็มาในรูปแบบเดิมนะครับมีตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี่นะครับมีระบบไฟส่องสว่างทางด้านหน้านะครับทางด้านล่างแล้วก็ทางติดกับตัวบูมอาร์มนั่นเองนะครับมาในสภาพสวยเดิมนะครับสีก็เป็นเดิมๆของเขาเลยบุ้งกี่เดิมๆนะครับ ผมมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนได้นะครับผมก็สามารถขุดดินได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็บุ้งกี่สภาพสวยไม่มีการฉีกขาดใดๆบูมอาร์มตัวนี้สวยเดิมนะครับยาวสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆเลยนะครับสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆเลยทีเดียว มาพร้อมกับโลโก้คำว่า DOOSAN อยู่ตรงด้านกลางของตัวบูมอาร์มนะครับเป็นตัวหนังสือสีขาวตัดขอบด้วย สีเข้มนั่นเองนะครับผมซึ่งดูแล้วก็สะดุดตานะครับผมบูมอาร์มเป็นสีส้มทั้งอันนะครับผม ตัวรถคันนี้ก็มาในรูปแบบดีไซน์ทันสมัยเลยทีเดียวนะครับท้ายมนนิดหน่อยนั่นเองนะครับผมบอดี้ตัวรถสีส้มนะครับตัดสีขอบทางด้านล่างนะครับผมแล้วก็ตู้เก๋งก็สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับกระจกก็มีมาครบทุกบานนะครับภายในห้องคนขับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับลูกค้าขึ้นลงได้โดยง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น control นะครับตัวนี้เป็น control สั้นนะครับ control น้ำมันซึ่งให้การใช้งานที่ง่ายนะครับลูกค้าสามารถใช้งานได้ดีนะครับผมไม่ต้องออกแรงเยอะนั่นเองนะครับเวลาขับ คันเร่งและตัวบังคับผานดันก็จะอยู่บริเวณคอนโซลทางด้านขวาของคนขับนั่นเองนะครับลูกค้า สามารถเร่งเครื่องยนต์แล้วก็ บังคับตัวดันได้ทางนั้นเลยนะครับผม สีทางด้านล่างนะครับก็มีคำว่า ดี เอช หกสิบ เจ็ด นะครับซึ่งบ่งบอกว่าคันนี้เป็นไซส์ขนาดหกสิบ นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นฝากระโปรงขนาดใหญ่นะครับซึ่งลูกค้าสามารถเปิดดูเครื่องยนต์ตรงนั้นได้เลยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆขนาด สี่สูบนั่นเองนะครับปั๊มไฮดรอลิกจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นปั๊มนิ้วนั่นเอง ระบบการทำงานคันนี้ก็ระบบไวใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมระบบแรงเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการหมุนการสวิงการขุดนะครับ ก็ให้กำลังแรงเลยทีเดียว ส่วนทางด้านขวาของตัวรถก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถังน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วก็หม้อแบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านขวาเช่นเดียวกัน ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ มีใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเลยทีเดียว ลูกค้าสามารถใช้ใบมีดสำหรับปรับพื้นที่ปรับถนนนะครับ ดันดินนะครับก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ในรถขุดไซส์ขนาด หกสิบ นั่นเองนะครับ แท็กเหล็กจุดเด่นของเขาเลยก็ คือ ให้ความแข็งแรงทนทานนะครับผม แล้วก็สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลุยน้ำลุยดินนะครับ หรือลุยดินเลนนะครับ ไม่ เกิดการลื่นนั่นเองครับ แท็กเหล็กก็จะเป็นอีกหนึ่ง ข้อดีของเขาเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ รถขุด DOOSAN DH หกสิบ เจ็ด นะครับ ร้านสองรถสวยเปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ท่านใดที่สะดวกมาดูรถก็สามารถมาดูที่ร้านได้เลยนะครับ พานทองชลบุรีนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถอยากดูรูปภาพตรงไหนเพิ่มเติมสามารถอสอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนั่นเอง สำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับ การนำเสนอมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ